สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เนี่ย วันนี้เราก็มาลื้อ เครื่องหนูเข้าครับลื้อไว้ ชั่งกิโล หนูเข้า นี่จะเป็นจุดเบล หนูเข้าไปเยี่ยวใส่ครับผ้าเบลดีๆ ก็เลยแต่โครงเบล ครับ ส่วนตัวนี้เราก็จะ ฝาฝีก็ยังดีอยู่นะครับแต่ว่าหนูก็กัดสายหมดแล้วเห็นไหม นี่เห็นไหม หนูกัดหมดแล้ว เนี่ยเราก็จะลื้อออก ทั้งหมดเลย เพราะว่าหนูเข้าไปแล้วครับเราก็จะลื้อออกให้เหลือแต่โครง เพื่อทำการ ชั่งกิโลเหมือนเดิม เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันใช้ได้นะใครต้องการชิ้นไหนก็ กินกลางมา ราคาแบบ ถูกๆไม่แพงมาก ราคาแบ่งปัน ปันแบ่ง เนี่ย เราก็จะลื้อออกหมดเลยครับพวกนี้นี่มอเตอร์ มอเตอร์ขับต่างๆก็จะลื้อออก เพราะมันจะ แต่ว่าทำไมต้องลื้อมัน คือถ้าเอามาทำใหม่มันก็ทำไม่ได้นะเพราะหนูมาเข้าแล้ว ลื้อออกอย่างเดียว ไม่ยกเว้นไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือแบบทิ้งเลย นี่ครับนี่ ทิ้งออกเลยนะนี่ หนูกัดหนูกัดกัดหนู นี่นะครับ ลือลือเละตุ้มเปะ อืมจะมีเบรกของมัน เนี่ย ข้างหน้าก็จะอยู่ประมาณนี้ ข้างหน้าก็ยัง อุปกรณ์ใช้ได้ก็ขาย ขายเป็นมือสองไป ของถอดนะครับ ราคาก็ถูกๆไม่แพง ส่วนฝาก็ยังดีอยู่ก็ต้องทำความสะอาดใหม่ นี่ก็ถอดหมดเลยครับนี่ ถอดจะให้เหลือ อย่าให้เหลือชิ้นดี นี่ส่วนตรงนี้เราก็ถอดหมดแล้วครับ นี่ต้องการนี่ใครต้องการชุดความร้อนหนึ่งร้อยห้าแผ่นนะครับสวยอยู่ อันนี้ลูกพิก ลูกพิกบล็อกบน นี่เป็นไอเฮ็ด นี่ลื้อแล้วจะประมาณนี้ครับ ช่างกิโลเข้าคิวเข้าคิว อันนี้ชุดฟีดร้อยห้าแผ่น คัดเสร็จสวยๆ นี่พี่น้องครับ ลื้อออกทั้งหมด เลย นี่ต้องการชิ้นไหนก็ กีกลางมานะครับ คลิปนี้คลิปนี้คลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ โปรดติดตามว่าเราจะมีเครื่องรุ่นไหนมาลุยอีก ส่วนตัวนั้นห้าสองสามศูนย์กับเครื่องใช้ได้ ฝาข้างแตก นี่ฝาร้อยห้าแผ่นครับสวยๆเลยนี่ ไม่มีพลาดนะตัว เนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ที่แบบ ใช้ไม่ได้แล้วเราก็จะรื้อออกขายอะไร ขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ก็ชั่งกิโลเหมือนเดิม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ